มีสิ่งใดที่ซ่อนอยู่ ในประตูหัวใจ สิ่งดีๆนั้นมากมายที่ยังอยู่ข้างใน
เกิดมาเพียงแค่ครั้งเดียวขอลองดูสักวัน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่น ทุ่มกันสุดแรงใจ
อยากร้องบอกไป ว่าฉันมีฝันยิ่งใหญ่โอ้ อยากให้ทุกคนได้ฟัง
รู้ดี ชีวิตคือการแข่งขัน ที่จะทำก็คือทุ่มเททั้งวันสุดท้าย ทุกเรื่องราวนั้นเป็นได้แค่เราทำความฝันให้เป็นความจริง
ร้องบอกไป ว่าฉันมีฝันยิ่งใหญ่ อยากให้ทุกคนได้ฟัง รู้ดี ชีวิตคือการแข่งขัน ที่จะทำก็คือทุ่มเททั้งวันสุดท้ายทุกเรื่องราวนั้นเป็นได้ แค่เราทำความฝันให้เป็นความจริง
It's time to compete to be the best. Yes, you got what it takes to be the next above the rest. Come on, let's go. Show them what you got. K P N Award will give you a shot.
ขอบฟ้าแสนไกลมองไปสุดสายตา ความฝันเรียกหาให้เดินไปจนสุดหัวใจ จะยากจะเย็นสักเท่าไรฉันนั้นจะก้าวเดินออกไปเส้นชัยอยู่ที่ปลายจุดหมาย จะคว้าความฝันรางวัลของหัวใจ
ยากเพียงใดให้มันรู้กันไปสักครั้งแข่งขันกันไปที่ขอบฟ้าแข่งขันกันไปด้วยศรัทธา
ให้รู้ไว้ว่าสิ่งนี้ ฝันนั้นจะเป็นจริง It's time to compete to be the best. Yes, do you got what it takes to be the next above the rest? Come on, let's go. Show them what you got. Can't the war room, give you a shot.
ฟ้าแสนไกลมองไปสุดสายตาความฝันเรียกหาให้เดินไปจนสุดหัวใจ ที่ยากที่เย็นสักเท่าไรฉันนั้นจะก้าวเดินออกไปเส้นชัยอยู่ที่ปลายจุดหมายจะคว้าความฝันรางวัลของหัวใจ ที่ยากเพียงใดให้มันรู้กันไปสักครั้งแข่งขันกันไปที่ขอบฟ้าแข่งขันกันไปด้วยศรัทธาให้รู้ไว้ว่าที่นี้ ฝันนั้นจะเป็นจริง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวก่อนอื่นต้องสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Proud Night ค่ะ สวัสดีค่ะ และและคงจะต้องขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะสำหรับผู้เข้ารอบทั้ง สิบ คนสุดท้ายจาก เค พี เอ็น Award ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้ว ยี่สิบสาม แล้ว เท่าอายุเราเลย
ฮะ
อุ้ย เท่าอายุดิฉัน
ไม่ใช่อายุสมองใช่ไหมพี่
เท่าอายุดิฉันนะคะเออเห็นไหมแต่ละคนฟังแล้วแบบโอ้เสียงดีมาก
คือนอกจากเสียงนะคะพี่ตั๊กอยู่ข้างล่างเมื่อกี้
ทำไมล่ะ
อ่ะโยกย้าย
มาด้วยมาด้วย
เรียกพลังกัน
อันนี้ท่าท่าจังหวะไหนคะคุณตั๊กมยุราคะ
คือเวลาได้ยินเสียงเด็ก ๆเขาร้องเพลงแล้วเราจะแบบเรามันด้วยอ่ะ
ใช่
การแข่งขันในครั้งนี้พิเศษ
พิเศษขนาดไหน
เข้ามาต่อสู้กัน
ใช่
battle กันนะ
เขาเรียกว่า battle แล้วความพิเศษของการ
ใช่ battle
battle คืออะไรรู้ไหมคะ แบ่งเป็น สอง ทีมทีมสีแดงเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องพลังเสียง
ค่ะ อ๋อ
แต่ทีมสีน้ำเงินจะเน้นเรื่องหน้าตา
อ๋อเอามีการแบ่งด้วยเหรอ หน้าตากับเสียง
นิดนึงต้องให้ชัดเจน
โอ้โห ถ้างั้นให้แนะนำตัวกันเลยดีกว่า ทีมสีแดงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกปลา เค พี เอ็น สาม นะคะ สาวจุฬาร่างยักษ์ใจรักในเสียงเพลงค่ะ
สาวจุฬาราชแนชื่อลูกปลาซะด้วยต่อไปเลยค่ะทีมสีแดง
สวัสดีครับ หนุ่มเสียงนุ่มตาเล็กยิ้มเสน่ห์ฟุก เค พี เอ็น สองครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกตาล เค พี เอ็น ห้า ค่ะ ใช้เสียงตามฝันฝ่าฟันเพื่อครอบครัวค่ะ
สวัสดีครับ หนุ่มน้อยเท้าไฟใจสู้ บี เค พี เอ็น สี่ ครับ
สาวบางแสนเสียงสวยหน้าหวานน้ำหวาน เค พี เอ็น หนึ่ง ค่ะ
นี่คือทั้งห้าคนของทีมสีแดง อันนี้เน้นเรื่องเสียงเพราะใช่ไหมคะ แต่หน้าตาก็ไม่ธรรมดา
โอ้ไม่ธรรมดาสิคะ
มาดูฝั่งดิฉันบ้าง
โอ้โห นี่ออก
เดี๋ยวนะแต่คุณใส่เสื้อสีแดงนะ
สู้เขา
เดี๋ยวคุณใส่เสื้อสีแดง
แดงก็ไม่รู้อยู่สีน้ำเงินนี่อันนี้เน้นเรื่องหน้าตาใช่ไหมเริ่มจากสาวคนแรกเลย ตัวจิ้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ จิ๋วแจ๋วแบ๊วทะลุร้อยพลอย เค พี เอ็น เจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ สาวเซ็กซี่สายเลือดศิลปินไม่ทิ้งความฝันลูกเกด เค พี เอ็น เก้า ค่ะ
สวัสดีครับ อาร์ม เค พี เอ็น หก ครับ หนุ่มขี้เล่นทะเลนปากกล้าครับ
โอ้โห แหมมีสโลแกนหมดแล้ว
สวัสดีครับโด่ง เค พี เอ็น แปด คุณชายลูกอีสานครับผม สวัสดีครับ ขวัญ เค พี เอ็น สิบ bad boy หล่อร้ายสไตล์อินเตอร์ครับผม
เหรอจ้า
เอาตัวก่อน เมื่อกี้นุ่นบอกว่าทางนู้นเนี่ยน้องสาวใช่ไหม
น้องสาวฝาแฝดเลยนะคะ
ทำไมเหรอ
ขวัญเนี่ยเด็กพี่
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวนะคุณแต่งงานแล้วค่ะคุณจะมามีเด็กเด็กอะไร
รู้จักเขามาก่อน
รู้จักกันที่ไหน
รู้จักกันสักที่หนึ่งแหละพี่แต่ว่า เขาเป็นหนุ่มหน้าตาดีแล้วก็ความสามารถเยอะมากรอบตัว
จ้ะจ้ะจ้ะ
น้องๆเขามีฉายากันแล้ว มีฉายากันบ้างไหมคะ
ดิฉันเหรอคะ
ค่ะ
ถ้าไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูมายุรายูราตกลงสั้นหรือเอาผมมาดิเอา
มีคุณคิดพี่ตั๊กเมื่อกี้น้องแนะนำตัวอย่างมากเลย ไม่ขาวไม่แซ่บไม่ซ่าแต่ลีลาหนูไม่ธรรมดานะจะบอก
ลีลาอะไรคะคุณ
ลีลา acting สิคะ
อ่าวันนี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา เพราะอะไรทราบไหมคะคุณผู้ชม การประกวดครั้งนี้ของ เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ มีการจัดเรตติ้งด้วย เขาบอกว่านสิบสาม หรือ สิบสาม บวก ถ้าเกิน สิบสาม ดูได้ ถ้าต่ำกว่า สิบสาม เนี่ยต้องพิจารณาโดยผู้ใหญ่ต้องให้คำแนะนำเออ มันมีอะไรอ่ะ คราวนี้ไม่ธรรมดา ผู้ที่จะให้คำตอบได้ดีต้องถามท่านนี้ ประธานกรรมการบริหาร เค พี เอ็น Award คุณกรณ์ ณรงค์เดชซึ่งมารอรออยู่ข้างๆ เดี๋ยวได้เจอแน่นะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้เราพักก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันนะคะ กับ Proud Night ค่ะ
Come on, let's go. Show them what you got. Campaign Award will give you a shot.
ใครนั้นเธอจง
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ Proud Night ของเราในค่ำคืนวันนี้นะคะ เรามีโอกาสได้ต้อนรับ สิบ ผู้เข้าแข่งขันรอบสุดท้าย เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบสาม นะคะ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดและที่มาที่ไปปีนี้เขามีการจัดเรตติ้งกันด้วยยังไงกันนะคะ ขอต้อนรับประธานกรรมการบริหาร เค พี เอ็น Award คุณกรณ์ ณรงค์เดชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องให้คุณกรณ์เล่าแล้วล่ะนุ่นนะคะ
ค่ะ ความพิเศษในปีนี้เป็นยังไงคะ
ครับ ก็ปีนี้ขอเท้าความนิดนึงว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นย้อนมาจากปีที่แล้วครับ คือปีที่แล้วเราก็เป็นรายการแรกในโลกที่มีการแบ่งผู้แข่งขันออกเป็นสองทีมอย่างชัดเจนก็คือห้าคนเราเลือกจากเสียงอีกห้าคนเราเลือกจากหน้านะครับ
ทำไมต้องแบ่งคะ
คงเป็นคำถามที่ค้างคนดูหลายๆคนนะครับว่าสุดท้ายสำหรับการประกวดร้องเพลงในโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยอะไรสำคัญกับการระหว่างหน้ากับเสียงเพราะจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดว่าทำไมคนเสียงดีตกรอบก่อนทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยทำโจทย์นี้ขึ้นมาเพื่อเพื่อตอบคำถามเลยว่าคือทุกอย่างแฟร์มากแบ่งกันครึ่งครึ่งเลยเราให้โอกาสคนเสียงดีห้าคนให้โอกาสคนหน้าตาดีห้าคนและสุดท้ายก็คือว่าใครจะเป็นผู้ชนะก็อยู่ในมือท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินเองครับ
อืมเอ๊ะแล้วอย่างนี้น้องๆจะรู้สึกไหม
ตอนน้องๆมาสมัครเขาเป็นคนเลือกเองนะครับว่าเขาจะสมัครฝั่งไหน
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะอ๋อนึกว่าเราเลือกกันกรรมการเลือก
ตั้งแต่ตอนมาออดิชั่นเลยว่าให้เลือกเองว่าจะอยู่สีแดงหรือสีสีแดงคือเสียงร้องสีน้ำเงินคือหน้าตาครับ
พี่ตั๊กค่ะ ถ้าพี่ตั๊กสมัครเนี่ยพี่ตั๊กจะกรอกว่าไงคะ
อืม พี่จะครึ่งครึ่งบนน้ำเงินครึ่งล่างแดง ในตัวเดียวกัน เป็นครั้งที่ยี่สิบสามเรียกว่าเป็นเวทีที่การแข่งขันนี่ถือว่าเป็นตำนาน
ครับก็ยาวนานมากครับก็จริงๆเริ่มมาจากปีสองห้าสองเจ็ดครั้งแรกนะครับก็คือเริ่มโดยคุณแม่ของเองคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชแล้วก็
นะคะ ค่ะ ซึ่งตอนนั้นคุณกรณ์ก็ยังเด็ก
สี่ขวบครับ
สี่โอ้โหสี่ขวบคิดดูมันยาวนานเป็นตำนานขนาดไหนนะคะเค
ครับ ครับ ใช่
พี เอ็น Award ก็มีการปรับ
ใช่ครับก็
ในทุกๆปี
ก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเราไม่ได้เป็นรายการเดียวที่แข่งประกวดร้องเพลงเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเราจะเป็นรายการเดียวในประเทศไทยแต่ปัจจุบันมีมากมายอะไรเงี้ยครับเราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยขึ้นแล้วก็ให้แตกต่างจากรายการอื่นครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วมีถ้วยพระราชทานด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นที่ภูมิใจมากเพราะปัจจุบันเราเป็นรายการเดียวในประเทศไทยที่ผู้ชนะได้ถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
โอ้โหเห็นไหมยิ่งใหญ่มาก
มีประวัติยาวนานและเป็นตำนาน อยากให้คุณกรณ์ช่วยยกตัวอย่างนักร้องที่ถือว่าเป็นตำนานจากเวทีนี้ค่ะ
ครับ ครับก็รุ่นพี่ที่เคยประกวดผ่านเวทีนี้มาก็จะมีพี่เบิร์ดนะครับทาทานะครับพี่เจนนิเฟอร์คิมน้องขนมจีนหนูนาพี่รัตเก้าพี่ฟอร์ดศพชัยพี่อุ้ยลวิวันแอนนันทนา
โอ้โห โอ้โห พอพอแล้วค่ะ
ครับ
โอ้โห
พอค่ะ
เยอะจริงๆไม่แล้วแล้วทำไมนุ่นสังเกตไหมว่าเยอะนี่ไม่เยอะธรรมดา
ค่ะ
แต่ละท่านเนี่ยเป็นนักร้องที่มีคุณภาพในยุคปัจจุบันทั้งนั้น
จริงๆคือตอนผมเข้ามาทำเมื่อห้าปีที่แล้วจริงๆก็ได้ใบบุญจากรุ่นพี่ๆที่เคยผ่านมาแล้วครับทำให้แบบว่าเออ
ค่ะ
รายการเราได้รับความสนใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อสักครู่นี้พี่ตั๊กได้เกริ่นมาก่อนว่ามีการจัดเรตติ้งไม่เข้าใจค่ะ
เออทำไมต้องมีเรตติ้งคำว่าเรตติ้งนี่โหแรงหรือเปล่า ตรงนี้ต้องให้คุณกรณ์อธิบาย
ก็รุนรุนแรงขึ้นครับคือเราก็จะ brief น้องๆกับ brief กรรมการหนึ่งอย่างว่าไม่ต้องแอ๊บอยากอยากพูดอะไรพูดเลยครับ
ไปถึงทั้งทั้งกรรมการ
ใช่ครับ
น้องน้องๆ
ใช่ครับ
ด้วยได้ด้วยเหรอคะ
ได้ครับ
เราเราทำเราต้องทำอย่างนั้นเพื่ออะไรคะ
เชื่อว่าอย่างสำหรับผู้เข้าประกวดเองน้องๆเองพอออกไปนี่คือจะเป็นศิลปินใช่ไหมครับก็คือแฟนคลับที่จะรักเขาก็คือรักในความเป็นตัวเขา ก็คืออยากให้เห็นความเป็นตัวตนเขาเนี่ยตอนนี้เพราะนั้นคือห้ามแอ๊บครับ
ห้ามแอ๊บ
ห้ามแอ๊บเลย
ใช่ครับ
แสดงว่าตอนคัดเลือกอะค่ะ มีการคอมเมนต์กันเรียบร้อยแล้ว
ก็คือตั้งแต่รอบรับสมัครออดิชั่นก็จะเจอพี่ๆกรรมการกันไปแล้วสี่ท่าน
เจอความแรงไปกันหรือยังคะ
ของโด่งเข้ามากอดเนี่ยครับ
น้องโด่งน้องโด่งเจออะไร
เพราะโด่งจะเป็นเข้ามากอดมากกว่าครับ ก็ก็จะเป็นเพราะว่าดีเจแหม่มก็แบบว่าก็ชอบบางคนที่โดนคอมเมนต์ว่า คือถ้าจะมาอย่างนี้คือไม่ต้องมาเลยดีกว่า
อ๋อ จะดูแรง
ใช่
ใส่ได้เต็มที่เลย
ใช่เพราะเราก็ทางรายทางรายการเราก็จะ brief กรรมการบอกว่าอยากพูดอะไรพูดไปเลยเราขออย่างเดียวคือเราไม่เอาตรงกลางคือชอบกับไม่ชอบ
คอมเมนต์ ต่างๆได้เต็มที่
ไม่มีแบบว่า โอ้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ
อ๋อให้ว่ากันไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยต้องจัดเรตติ้งนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
กรรมการที่ว่าแรงนี่มีใครบ้างคะ
ก็ฝั่งสีแดงนะครับก็จะมีเอ่อพี่ชมพูฟุตตี้นะครับมีน้องทาทานะครับฝั่งสีน้ำเงินก็จะมีก๊อฟพิชยะแล้วก็ดีเจเจแม็ก
บางคนเนี่ยคิดท่ามาทำอะไรเงี้ยแต่คนนี้คือไม่ประดิษฐ์คือเออไม่ประดิษฐ์เพราะชีวิตจริงประดิษฐ์อยู่แล้วไง
น่าด่ามากนะวันหลังก็ไม่ต้องมาถ้าจะไม่ฟังเงี้ย
แต่ละคนอยากให้โชว์หน่อย
โชว์ความเป็นตัวตนออกมาค่ะ
ปล่อยของเลย
อ่ะเอาเอาฝั่งนี้ก่อนได้ไหมคะอยู่ใกล้นู่
เอาฝั่งแดงก่อนเลย เริ่มจากใคร
น้องสาวฝาแฝด
เอาเลย
ทรงผมใกล้เคียงนางลูกตาค่ะ
ค่ะ เอาสักหน่อยโชว์เลย โชว์เลย
ค่ะ I will always love you นะคะ
ค่ะ
And I will always love you.
โอ้โห
น้องสาวนุ่นค่ะกดโหวตค่ะ เค พี เอ็น อะไรนะคะ
เค พี เอ็น สามค่ะ
เค พี เอ็น สามอ่ะต่อไปเลยสู้เขา
ครับผม อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่าง อยากอยู่เงียบๆคนเดียว
ครับ
เค พี เอ็น สี่ครับ
เค พี เอ็น สี่ถัดมาเลย เอาสู้เขาเลยค่ะ
ได้แต่ยอมรับว่าคนที่แพ้ต้องกลับมาอยู่ที่เดิม ที่ที่ตัวฉันไม่เหลือใคร ที่ที่วันนี้ไม่มีเธอเหมือนเดิม
นี่หนาว เค พี เอ็น ห้า
สาวสวยข้างๆ ลุยเลยค่ะ
You said be patient, just wait a little longer, but that's just an old fantasy.
นี่คือ เค พี เอ็น
เค พี เอ็น หนึ่งค่ะ
เค พี เอ็น หนึ่งค่ะ
อ่าจำไว้น้ำหวาน เค พี เอ็น หนึ่งและต่อไปค่ะ
รักคนมีเจ้าของต้องทนเก็บมันในใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร และชีวิตจะเดินต่อไปทางไหน ดี
เค พี เอ็น
สองครับ
เค พี เอ็น สอง
สองและต่อไปคุณกรณ์ค่ะ
ครับ
คุณกรณ์จะร้อง กรณ์ เค พี เอ็น อะไรคะ
โหวตไม่ได้นะครับ ไม่ต้องโหวตด้วย
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่อยากรู้ คุณกรณ์เนี่ยดูแล เค พี เอ็น เนี่ยแล้วร้องเพลงเพราะเปล่า
ครับ ร้องเพลงไม่ได้เลย
จริงเหรอ
แต่ว่าอยู่หน้าตาดีก็ได้นะคะแอบแซวค่ะ
หล่อนำไว้ก่อน
อ่ะนี่ครบแล้วนะคะพี่ตา
ครบแล้วเหรอ
ฝั่งนู้นนะคะ ทีมเสียงนะคะ
นะคะ เรามาฟังฝั่งสวยงามหล่อเหลา
ก็เต้นนิดนึงนะเพราะว่ามาจากแบบ perform ครับผม
โอ้ควรจะต้องเต้นแล้วดูผมก่อนสิคะ
เปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดขนาดนี้ลุยเลยค่ะ
รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
ฝั่งน้ำเงินของดิฉันเนี่ยออกแนวหน้าตาดีใช่ไหมเพราะงั้นต้องแสดงความสามารถเออ
ก็ก็
ร้องเพลงก็ไม่ธรรมดาหรอกเต้นได้ด้วยนะ
นี่คือ เค พี เอ็น
เค พี เอ็น หก ครับ
เค พี เอ็น หกค่ะ
นะคะ ต่อไป
พี่นุ้ยยังจำฉายาน้องได้เลยนะ
เอาฉายาจริง
แบลทะลุร้อย
แจวแบลทะลุร้อยค่ะ
ๆโอ้เห็นไหมตัวนิดเดียว เอาเลยสู้เขา
มา มาเลยขัดของใจตรงไหนมาดูให้เคลียร์เลย ฉันให้เธอมาพิสูจน์ขอบคุณค่ะ
เดิมเนี่ยเคยอยากไปสมัครเงิน เค พี เอ็น
เพราะว่า
แต่ว่าวัยมันไม่ได้ เพราะว่าอยากจะเหวี่ยงหัวอย่างเงี้ยกลัวคอจะเคล็ด
เค พี เอ็น
เค พี เอ็น เจ็ดค่ะ
เค พี เอ็น เจ็ดนะคะจิ๋วน่ารักตัวเล็กเชียวอ่ะต่อไปโด่งก่อนเนาะ
ครับผม อย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิด เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอด ถ้าเพ้อไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง
อ๋อพี่โด่งพี่โด่ง
น้องโหน่งคะพี่นุ่นไม่ว่านะคะ ถ้าจะเผลอค่ะ ในเวทีนี้พิธีกรพราวเนี่ยพี่โสดอยู่คนเดียว
ต่อไปนี่สาวงามอันนี้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคะมาเลย
เราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ฉันอยากจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
บ้านนี้ลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงๆนะคะ
ใต้ต้นเลยนะคะอ่ะเมื่อกี้โด่ง เค พี เอ็น เท่าไหร่นะ
เค พี เอ็น แปดครับผม
แปดนะคะ โด่ง เค พี เอ็น แปด แล้วลูกเกดล่ะคะ
ลูกเกดเคเป็นเก้าค่ะ
เค พี เอ็นเก้า และสุดท้ายนี่ อ้าว คุณเปิ้ลไปไหนล่ะ เด็กคุณเปิ้ลไม่ใช่เหรอ
เด็กปั้นเด็กปั้น
<laughs> เอาเลยค่ะ
ครับก็ Before the cool down run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. มานี้ครับ
นี่ สิบท่านนะคะ ทั้งทีมแดงและน้ำเงิน ก็คงจะได้แฟนคลับกันไปทั่วหน้านะคะ สุดท้ายเค
ครับ
พี เอ็น
เค พี เอ็น สิบ ครับผม
เค พี เอ็น สิบ หนึ่งถึงสิบ ครบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณกรณ์นะถามนิดนึงเรามีการแบ่ง
ครับ
น้ำเงินและแดง แล้วเวลาตัดสินล่ะ มันจะต้องเหลือคนเดียวนี่
ครับ ใช่ครับ คือทุกอาทิตย์ก็จะมีคนออกทีมละหนึ่งคนนะครับ
ทีมละหนึ่งเท่าออกสองคนนะ
แปลว่าใช่ครับ แปลว่ารอบชิงจะเหลือหนึ่งคนจากฝั่งเสียงหนึ่งคนจากฝั่งหน้าครับใช่ครับ
และสุดท้าย
ก็คือคนเดียวเพื่อจะทราบว่าคนไทยจะเลือกอะไรครับ
โอ้โห
จะเลือกหน้าตาหรือจะเลือกเสียง
ใช่ครับ คือเป็นรายการที่ตอบโจทย์ให้ท่านผู้ชมทั้งสองฝั่งสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบคนเสียงดีจริง ๆ เด็กที่ร้องเพลงอลังการลากไส้ลากปอดมาร้องแบบนี้
อืม โอ้โหรักใส่หลักปอดเลยนะโอ้โหมันจริงๆค่ะ
เรา เราเราเราก็มีให้ดูส่วนใครที่ชอบแบบว่าแบบหน้าตาสวยหน้าตาหล่อดูแล้วเพลินตาเราก็มีให้ดูนั้นคือไม่ว่าคุณจะชอบแบบไหน
อืม
รายการเรามีให้ดูทุกอย่างครับ
มีให้ดูทุกอย่างเลยอยากจะฝากอะไรถึงการประกวดครั้งนี้เชิญเลยค่ะ
ใช่ครับ ก็ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับคอนเสิร์ตสดแรกเลยนะครับ ก็ production ยิ่งใหญ่อลังการมากอยากให้ติดตามนะครับสามทุ่มครึ่งทาง Modern Nine ที วี ครับ
อ่าก็ติดตามกันพรุ่งนี้แล้วนะคะต้องขอขอบคุณสำหรับประธานกรรมการบริหาร
ครับ
เค พี เอ็น Award คุณกรณ์ ณรงค์เดชค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และขอบคุณนะคะเราไปติดตามนะคะสำหรับน้องๆทั้ง สิบ ท่านผู้เข้ารอบสุดท้าย เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบสาม ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะคุณผู้ชมคะ ความพิเศษในค่ำคืนนี้ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับพื้นที่สีเขียว สงบ ร่มเย็นกลางกรุงเทพจะเป็นยังไงสักครู่เดียวค่ะ
ก็จงพราวแววพาสักครั้งดังดวงดาวที่สงคราม พราวพราวทงนภา
กว่า ยี่สิบเจ็ด ปีของงานเทศกาลดอกไม้นานาชาติ ทำให้เกิดปรากฏการณ์การให้ครั้งยิ่งใหญ่กลับคืนสู่สังคม และผู้ด้อยโอกาสมากมาย อีกทั้งยังส่งต่อความงดงามที่ผลิบานในจิตใจ สู่ผู้ยากไร้ทั่วประเทศ
งานดอกไม้ประจำปีนี้เราก็จัดต่อเนื่องกันมาปีนี้ก็เป็นปีที่ ยี่สิบเจ็ด ธีมปีนี้ก็คือ Gigantic หรือว่าใหญ่เกินจริง ที่เราคิดชื่องานนี้ก็เพราะว่าปาร์คในเลิศเนี่ยจะฉลอง สามสิบ ปีด้วย ก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรให้ใหญ่ แล้วก็ใหญ่กว่าทุกๆปี รายได้ทั้งหมดของงานดอกไม้ใน สี่ วันนี้นะคะ เราก็จะไปสมทบมูลนิธิ สาม มูลนิธิด้วยกัน ซึ่งปีนี้เราก็จะให้ทั้งเด็กและคนชรานะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง weekend ที่เป็นอะไรที่ให้คนกรุงได้ทำได้มาถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็ได้ทำบุญอิ่มตาอิ่มใจกันด้วยนะคะ